คุณชอบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณลูกค้าค่ะ หาสมาร์ทโฟนรุ่นไหนสอบถามได้นะคะ
ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ใช้งานทั่วไปก็ ส่วนมากไม่ได้ใช้อะไรมากมายครับเล่นไม่ได้เล่นเกมแค่พิมพ์งานธรรมดา อ่า
งั้นหนูขอแนะนำเป็น vivo Y12 ค่ะ
อ่า
ตัวนี้
ตัวนี้ครับ
ค่ะ หน้าจอกว้างถึง 6.5 นิ้ว 51 นิ้วเลยนะคะ 51 นิ้ว
อืม
จับถนัดมือค่ะ ตัวนี้ถ่ายภาพก็สวยค่ะ มีโหมดหน้าชัดหลังละลายค่ะ ตัวนี้รองรับการใช้งานหนักนะคะ
ได้ครับอ๋อ
ด้วยแรม3 รอม 32 ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมเลยนะคะลูกค้า
แบตเตอรี่5,000 มิลลิแอม
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ทั้งวันปะ
ชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้ทั้งวันค่ะ ถ้าใช้งานไม่เยอะมาก
อืม ตัวนี้มีโปรอะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้มีโปร ตัวนี้ถ้าลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้รับในชำระเริ่มต้นค่ะที่ราคา 2,099 บาทค่ะ แล้วก็รับชำระบริการล่วงหน้า 1,070 บาท ก็คือจ่าย 3,169 ลูกค้าก็เอาเครื่องออกไปใช้ได้เลยค่ะลูกค้า ตัวนี้แพ็กเกจรายเดือน
อ๋อ
699 ค่ะ
699
ใช่ค่ะ ได้เน็ต 30 จิกค่ะ
นี่30 จิก
ค่ะ โทรฟรี TrueMove H 24 ชั่วโมงนะคะ โทรฟรีนอกเครือข่ายให้ 250 นาทีค่ะ
250 นาทีอ่าอ่า
ใช่ค่ะ ฟรี Wi-Fi ค่ะ ดูหนังฟังเพลงฟรีผ่านแอป
อ๋อ
True ID แบบไม่อั้นเลยนะคะ
อ๋อ รายเดือนเดือนเท่าไหร่นะ
699 บาทค่ะ
699 อ๋อเบสเซ็ตวันนี้จ่ายเท่าไหร่
3,169 บาทค่ะลูกค้า
อ๋อ มาตัวเนี้ยครับ
ค่ะค่ะรับเป็นตัวนี้นะคะ
อ่า
ขอบัตรประชาชนเช็คสิทธิ์
อ่า